สวัสดีค่ะ พี่น้อง วันนี้ช่อง MAEPONG เด้อค่ะ MAEPONG เปิดช่องใหม่นะคะเนาะ เว้าจากับบ่เก่งหรอกค่ะ สิหัดเปิดใหม่ หัดเปิดเนาะค่ะ เอาไว้หัดนี่เนาะค่ะเว้าบ่เก่งหรอกค่ะสิ ฝึกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ MAEPONG สิมา ถ่ายคลิปไอ้ สิบลิไอ้ ต้นนั่นมะเขือเด้อค่ะ ก็บ่รู้หลักการอิหยังหรอกค่ะ แต่ว่าสิ อยากเฮ็ดเนาะค่ะ สิลิก้านมะเขือ ว่ามันไอ้มันมันมันใบมันหลายเนาะค่ะ ใบมันหลายโพด ใบมันหนา มันบ่เห็นหน่วยมัน ก็เลยสิมาลิเนาะค่ะ เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะแม่ MAEPONG อาชีพว่างเฮ็ดเสริม ปลูกพอได้กินเนาะค่ะ ปลูกบ่หลายต้นดอกบ่ถึงสิบต้นดอกพอได้กิน เฮ็ดอาชีพเสริม ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะ MAEPONG สร้างช่องใหม่เนาะค่ะ ก็บ่เป็นดอกค่ะ ให้หลานบอกให้ลูกบอก เฮ็ดไปลองเบิ่ง มาค่ะ นิดใบบักเขือออก ผู้ใดผ่านเข้ามาก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งให้แหน่กดไลค์กดแชร์แหน่มีดีๆกับแนะนำแหน่ ผู้มีประสบการณ์น่ะ
เลือกนายกอบจ มังกรยศเรกูเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามใบเลือกสอบจเลือกศักดิ์ศรีชนะเจริญกำนันตู่เบอร์ห้าเบอร์ห้า